charathbank พอดแคสต์พอดแคสต์ที่พูดถึงวงการไอดอลในมุมมองของการทำการตลาดและคอนเทนต์ สวัสดีครับ charathbank พอดแคสต์ อี พี ที่ แปดสิบแปด ครับ หลังจากที่พยายามนึกหัวข้ออยู่สักระยะหนึ่งเลยครับสำหรับ อี พี นี้ครับ สุดท้ายก็คือ มาเคาะ ด้วยตัวเองนะครับ นึกเองเคาะเองครับ ในในวันที่อัดก็คือวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ customer ครับ หรือว่าลูกค้านั่นเองนะครับ เพราะว่าผมก็คือลูกค้าคนหนึ่งนะครับ รวมไปถึง ในอีกแง่มุมหนึ่งผมก็ถ้าทำงานผมก็เป็นคนให้บริการกับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นอ่ะ มันมีความเกี่ยวข้องแล้วก็มันมีความ มันมีความน่าพูดถึงนี่ไงผมว่าน่าพูดถึงแล้วก็ จริงๆเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะสำหรับลูกค้าจริงทุกอย่างสำคัญหมดครับ แต่ว่า คนที่จะสามารถช่วยให้ธุรกิจมันดำเนินต่อไปได้ก็ คีย์หลักคีย์หนึ่งก็คือลูกค้านี่แหละนะครับ คราวนี้พอมาพูดถึงคำว่าลูกค้านะครับ มันจะมีคำสองคำที่มัน pop up หรือว่าเด้งขึ้นมาในหัวสำหรับผมทันทีเลยนะครับ นั่นก็คือ customer comes first นะครับ แล้วก็มี customer centric นะครับ มีสองคำนี้แหละ นะครับไอ้ customer come first เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบ นะครับ เปรียบเทียบว่าลูกค้าอารมณ์แบบลูกค้า ไม่รู้แหละ ลูกค้าต้องมาก่อนเสมอ ต้องมาเป็นเบอร์หนึ่ง ต้องเป็นโนหนึ่ง เป็นจะบอกเป็นคามิโอชิก็ไม่ใช่นะครับ ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ตาม ลูกค้าต้องได้ต้องมาก่อนเสมอ นะครับ นี่คือ customer come first นะครับ ถ้า เรามองมันคือให้ความสำคัญระดับขั้นสูงสุดเลย ในการให้บริการหรือให้บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เขา เขาคือลูกค้าครับ ให้เขาพึงพอใจในสิ่งที่เขาได้รับบริการนะครับ คราวนี้ ถ้าพูดถึง customer centric นะครับ อีกคำหนึ่ง customer centric customer centric มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็น strategy หรือเป็นกลยุทธ์นะครับ ที่ จะเป็นการเลือกว่าให้ลูกค้า เป็นศูนย์กลางในการคิดในการ นึกถึง นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราอยากจะรู้ว่าลูกค้า ต้องการอะไร ลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้าอยู่ตรงไหน นะครับ เราจะ หาวิธีการทำบางสิ่งบางอย่าง ให้ลูกค้าคนนั้นที่อยู่ตรงนั้นหรือว่าเป้าหมายของเราอ่ะได้ได้รับสิ่งที่ควรจะได้ นะครับ ถ้ามองงี้ก็คือว่าหมายถึงว่า มองในแง่ของ การออกแบบ การคิดที่จะทำให้ ลูกค้ามีประสบการณ์ที่ดีที่สุด นะครับ เพราะว่าเราเอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง นะครับ แล้วเราคิดรอบตัวของลูกค้า แล้วเอาธุรกิจของเราหรือเอาแบรนด์ของเรามาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมอาจจะอธิบาย ให้เห็นภาพมันง่ายขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆก็คือ customer ก็คือลูกค้าอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วเราคิดไปถึงลูกค้า มองถึงลูกค้า หา insight หา สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับลูกค้าแล้วเราออกแบบ ประสบการณ์ สิ่งที่ลูกค้าจะได้เจอ กับธุรกิจของเรากับแบรนด์ของเรา แล้วเขาจะได้ในสิ่งที่เขา พึงพอใจ นะครับ นี่คือสองคำที่ มันเกี่ยวข้องกับลูกค้าเต็มๆเลยนะครับ คราวนี้ต้องอย่างนี้ครับว่าต้องบอกอย่างนี้ว่า ไอการที่มองมุมมองเป็นไอ customer come first หรือว่าลูกค้ามาก่อนเสมอ หรือแม้กระทั่ง คิด customer centric อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วคือ จริงไม่ผิดอะไรเลยนะ ที่คนจะคิดเป็นเรื่อง ยึดอันดับของลูกยึดลูกค้ามาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเสมอ แต่ว่า จริงๆแล้ว ลูกค้า ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอันดับหนึ่งเสมอ สำหรับผมนะ สำหรับผมแล้วอ่ะมันมีความที่ เราต้องคิดถึงตัว business ของเราเองด้วย เราต้องคิดถึงธุรกิจของเราเองด้วย แล้ว เราค่อยมาเริ่มมองว่า เอ่อ ไอตัวลูกค้าเนี่ยกับธุรกิจของเรามันมี angle ไหน หรือว่ามีมุมไหนที่เราสามารถเข้าไป เซิร์ฟเข้าไปสนองนี้สนองความต้องการของลูกค้าได้อย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็อย่างถูกใจ แต่ไอ้คำว่าถูกใจ มันไม่มีคำว่าถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็น basic เป็นพื้นฐานเลยที่เราอาจจะต้องทดในใจแล้วแหละ เพราะว่าเราจริงอยู่ครับที่ที่ทุกคนน่ะเป็นลูกค้ามันมีความเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว เราอยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่แล้ว แต่ว่า มันไม่มีอะไรที่มัน perfect ที่แบบทุกคนหนึ่งร้อยคนอยากได้แบบเราสามารถตอบสนองหนึ่งร้อยคนได้เป๊ะเลย มันต้องมี เพราะมันต้องมีบางส่วนที่เขาอาจจะไม่ได้พึงพอใจสักเท่าไหร่นัก แต่ว่ามันจะมีมุมบางมุมที่ ยอมรับได้ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อันนี้คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ต้องเข้าใจได้นะ ต้องเข้าใจแหละ ต้องเข้าใจในบริบทในแง่ของว่า ไม่มีอะไรที่มัน perfect ไม่มีอะไรที่มันฟิตกับทุกคนได้ในขนาดนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอาจจะมองเห็นเพราะว่า มันไม่มี สิ่งที่ค่าย วงไอดอลเนี่ยสามารถทำได้ ตามความพอใจแฟนคลับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ต่อให้ ต่อให้ค่ายต่างๆจะมองว่าลูกค้า มาก่อนเสมอเราคิดถึงลูกค้าเสมอเลยแต่จริงๆแล้วผมสำหรับผมแล้วผมมองว่า มัน เขาก็คิดถึงเลยนะ แต่ว่าเขาก็ต้องคิดถึงตัวธุรกิจของเขาที่เขารันด้วย ไม่งั้นแล้วเพลงไม่งั้นแล้ววิธีโชว์หรือไม่งั้นวิธีการจัดการอะไรทั้งหลายเนี่ย มัน ไม่ไม่ต้องรออะไรแล้วครับมันแค่แค่คิดถึงแค่ลูกค้าอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีความจะบอกมันอาจจะแรงไปนะไม่มีความคิดเป็นของตัวเองก็คือฟังลูกค้าอย่างเดียว ซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดซะทีเดียวแต่ว่าผมสำหรับผมแล้วมันจะเวทน้ำหนักไม่ได้เอนไปทางแบบฟังฟังลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องดูความเป็นไปได้ของของแบรนด์ของวงของธุรกิจอยู่แล้วอันนี้ผม อาจจะหมายรวมไม่ได้แค่แค่วงไอดอลอย่างเดียวนะคือทั้งหมดทั้งมวลเลยในแง่ของการทำธุรกิจมันไม่ใช่ customer centric ได้อย่างเดียวแต่ว่ามันต้องมองความเป็นไปได้เพราะว่ามันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ มันมีเพื่อที่จะ run business มันไม่ใช่มีแค่ลูกค้าอย่างเดียวมันไม่ได้มีแค่วงอย่างเดียวมันมีสิ่งแวดล้อมอะไรอื่นๆที่ มันเป็น สิ่งที่มันสามารถทำให้ มีผลต้องบอกมีผลกับการดำเนินธุรกิจได้เนาะ มันก็คือต้องการประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือถ้ามองไปถึงความต้องการของลูกค้ามันก็ยังไงก็คือมีความสำคัญอยู่แล้วแหละผมไม่ได้บอกว่าความต้องการของลูกค้าไม่สำคัญนะแต่ว่ามันมีความสำคัญแต่ว่ามันมีความสำคัญที่ต้องถ่วงดุลด้วยบางสิ่งบางอย่างถ่วงดุลด้วยความน่าจะเป็นไม่ใช่ความเป็นไปได้ที่ มันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงจริงหรือเปล่านะครับนั่นคือสำหรับผมแล้วอะ ผมมองไปถึงว่า ไอตัว customer centric อะมัน กับไอตัว customer come first เนี่ยมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ theory มันไม่ใช่ strategy ที่มัน ยึดโยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วมันต้องมีอะไรประกอบด้วยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามองว่าเป็น customer centric จริงๆอะถ้า customer centric ของของวงวงการเพลงวงการไอดอลอะไรเงี้ยอะถ้าเป็นแค่วงการไอดอลก็คือแฟนคลับนั่นแหละ นะครับมันคือลูกค้าเพราะว่าเขาคือคนที่เปย์ คนที่จะจ่ายตังค์คนที่จะใช้บริการในแง่ของ service ต่างๆที่ ทางค่ายเสนอมานะครับมันคือแกนหลักแกนสำคัญเลยอ่ะต้องว่าอันนี้ก็ว่ากันตรงๆนะว่าแกนหลักแกนสำคัญเพราะว่าจริงแล้วไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ แค่แฟนคลับอย่างเดียวนะเพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของค่ายคนที่เป็นทีมบริหารเขาก็ต้องไปหา source of fund หรือว่าแหล่งเงินทุนหรือว่า revenue streaming ช่องทางอื่นๆด้วย ซึ่งเราก็จะเห็น sponsorship model subscription model หรืออะไรอย่างอื่นที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเป็น อีเวนต์อะไรเงี้ยที่มันจะสามารถเกิด revenue ขึ้นมาได้เพื่อที่จะสามารถ วงอ่ะสามารถรันต่อไปได้ อย่าง ไม่ได้บอกว่าอย่างยั่งยืนนะยังสามารถรันธุรกิจต่อไปได้ นะครับ นั่นคือถ้าจะมองอย่างนี้ครับว่าลูกค้าก็สำคัญนะ แต่ว่าตัวทีมผู้บริหารหรือว่าเจ้าของวงเขาก็ต้องคิดอะไรอย่างอื่นด้วย เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมองว่าถ้าเกิดว่า คุณฟังลูกค้ามากเกินไปจนกระทั่งแบบสมมุติว่าอืมผมสมมุติว่า บอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้มันมีโฆษณาเลยว่ะ ลูกค้าเนี่ยแบบเฮ้ย เราไม่ชอบการโฆษณาไม่ชอบการ tie-in เลย แต่สุดท้ายแล้ว ลูกค้า ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เงินเม็ดเงินที่จากแฟนคลับเนี่ยมัน ว่ากันตรงๆมันก็ไม่ได้เพียงพอสักเท่าไหร่นัก หรือแม้กระทั่งการที่มีเม็ดเงินช่องในช่องทางอื่นที่เข้ามาหาวงหาแบบบริษัทเนี่ยมันย่อมดีกว่าดังนั้นมันต้อง ใจเขาใจเรา ว่า คนที่ตัวแฟนคลับเองก็ต้องยอมรับว่าเอามี sponsorship มันเป็นเรื่องน่าดีใจจะตายที่มันมี sponsorship เข้ามาอันนี้ผมยกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพแบบเร็วๆนะแต่ว่า มองในแง่ความเป็นจริงคือไม่มีใครไม่ยินดีหรอกที่ ที่วงที่ค่ายมีสปอนเซอร์โคตรน่าดีใจเลยแต่ว่ามันก็ต้องมองว่าเขาจะเข้ามาในมุมไหน และตัวตัวค่ายตัววงเองจะทำไงให้สามารถ support กับ เม็ดเงินที่ตัวสปอนเซอร์หรือแบรนด์ต่างๆที่เขาเข้ามาเป็น partnership เป็นอะไรเงี้ย ได้สิ่งที่เขา ควรจะได้กลับไปด้วยเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้มีแค่ มุมมองของ ตัวเจ้าของวงเจ้าของค่ายเนี่ยต้องมาบริหาร ความต้องการบริหาร สิ่งที่ลูกค้าเขาอยากได้สิ่งที่แฟนคลับอยากได้เดียวเขาก็ต้องบริหารในมุมมองของ ด้านอื่นๆด้วย มุมมองจริงๆมันไปถึงแบบแง่ของ staff ในแง่ของ operation อะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่สำหรับในมุมมองของเราเองอะลูกค้าในมุมมองของเราสวมหมวกเป็นลูกค้านะเราอยากได้นั่นได้นี่แบบเอาแต่ใจกันอะแต่ว่าสุดท้ายอะ ถ้าเกิดว่าเรา เอาหมวกของลูกค้าออก แล้วเราลองใส่หมวกของ เจ้าของวงเจ้าของค่ายดูมันจะเป็นอีกมุมมุมหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้องคิดในมุมมุมเนี้ยให้มันเยอะขึ้น ให้มันมากกว่าที่เราจะใส่แค่หมวกของลูกค้าเพียงอย่างเดียว นะครับ อีกอันนึงถ้าถ้าผมแตกประเด็นออกมาอีกนิดนึงแล้วกันในแง่ของว่า สมมติว่าค่ายอ่ะค่ายหรือเจ้าของวงเนี่ยฟังลูกค้าจนเกินไป มันมันผมไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะแต่ว่าการฟัง feedback เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้ามันฟังจนมากเกินไปมันกลายเป็น ดาบสองคมสำหรับผมก็คือแปลว่าแทนที่เราจะมี set set เส้นทางตัวตัวเจ้าของวงหรือเจ้าของค่ายมีเซตเส้นทางที่เขาต้องการจะไปเขาต้องการจะลองเขาต้องการทำทำนั่นทำนี่แต่ กลับกลายเป็นว่า มาฟังลูกค้ามาฟัง feedback มาฟัง comment มาฟังเสียงนั่นโน่นนี่เต็มไปหมดเลยเป็น noise บางทีเป็น voice นะแต่ส่วนใหญ่แล้วผมได้ยินส่วนใหญ่มันเป็น noise แทบทั้งนั้นเลย นะครับ เขาได้ฟัง ถ้าเขาได้ฟัง แล้วยึดตามแค่ feedback อย่างเดียว มันจะไม่มีตัวตน มันจะกลายเป็นวงที่ทำตาม ลูกค้า ไปซะทั้งหมด จากเดิมที่เราจะเป็นผู้นำในแง่ของวงไอดอลหรือว่ามีแนวทางเป็นของตัวเอง ก็กลายเป็นว่า วงที่เกิดมาเพื่อทำตาม หัวใจแฟนคลับเรียกร้อง ซึ่ง ดีไหมผมไม่รู้ แต่ว่ามันดูแล้วแปลกๆนะครับทำเพื่อ มาเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าตรงๆ ผมก็มองว่ามัน มันดู มันดูไม่ไม่ปกตินะสำหรับผมคำว่าไม่ปกติหมายถึงว่ามันดูแปลกๆในแง่ของการทำธุรกิจเนาะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเป็นการทำเป็นการทำ เพื่อ follow feedback เพื่อ follow comment อย่างเดียว นะครับ แต่ผมอะ ผมก็ยังมองถึงว่า แต่ละวงอันนี้ มองตามตรงเลยนะ ไม่ว่าค่ายไหนก็ตาม ไม่ว่าวงไหนก็ตามทุกค่ายมีแนวทางของตัวเองหมดแหละ นะครับ มันก็จะมีเอ็นเอียงบ้างบางครั้งในแง่ของการการฟัง feedback หรือการฟังเสียงที่อาจจะมากจนเกินไปก็มีนะต้องบอกอันนี้ก็ว่ากันตามตรง ดังนั้นอ่ะมันอาจจะต้องกลับมา balance อีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่ customer อย่างเดียวนะ แต่อาจจะต้องฟังเสียงของ ของคนในบริษัท คนในค่าย พนักงานในค่าย staff ในค่าย หรือแม้กระทั่งต้องฟังเสียงของตัว member ด้วย ว่าไอสิ่งที่จะทำมันโอเค หรือว่ายอมรับได้ไหม มีข้อดีข้อเสียยังไง มันไม่ใช่เนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่ยึดแค่ว่า customer centric อย่างเดียว นะครับ อีกอันนึงถ้าอาจจะมองเป็นแบบประเด็นท้ายๆแหละสำหรับผมนะก็คือว่า มุมมองของ มุมมองของแฟนคลับเองอะ สำหรับผมแล้วนะ อันนี้อาจจะเป็นแค่ ความเห็นส่วนตัวนะครับของผมคือ ผมคงไม่ได้อยากให้วงไอดอลทำตามสิ่งที่ แฟนคลับเรียกร้องตลอดเวลา นะครับ แบบ เรียกอยากได้อะไรขอร้อง ยกมือกรีดร้องกัน ก่นด่าใน Twitter ในโซเชียลมีเดียแต่สำหรับผมแล้วอะ ผมอยากเห็น สำหรับผมอะผมอยากเห็น ความตั้งใจ การเห็นกลยุทธ์ในการ การ วางแผนการบริหารการทำงานของค่าย เห็นชีวิตความเป็นอยู่ เห็น member ที่ เขาไม่ได้ตกระกำลำบากกับค่ายของคุณ นะครับ หรือแม้กระทั่ง ไม่อยากเห็นความทุกข์ทรมานของ staff จริงอยู่ที่ของในแง่ของวงไอดอลครับเวลาการทำงานเนี่ยคืองานหลักๆที่เขาทำอ่ะ ที่มันเป็น operation จริงๆจ๋าๆเลยคือมันเป็นเสาร์อาทิตย์ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าก็วันทำงานก็คือผมว่าเผลอๆงานหนักกว่าพนักงานประจำที่แบบผมเป็นคนเป็นพนักงานประจำอาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้ามุมมองอ่ะสมมติว่าถ้ากลับมาเป็นเรื่อง customer centric คือเราอยากเห็น การ ความจริงใจในการที่จะให้ ให้สิ่งที่ลูกค้าเขา พึงได้ควรจะได้ในแง่ของที่จะทำให้ business ไม่บาดเจ็บ และยังเข้าใจในแง่ของ business สามารถรันต่อไปได้ ไม่ได้แค่ ให้ความสำคัญกับ customer ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเห็นว่า แง่ของธุรกิจแง่ของ operation หลังบ้าน execution ที่เกิดขึ้นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้ธุรกิจมันยังดำเนินต่อไปได้ ไม่ได้บาดเจ็บเพราะว่าทุ่มไปกับลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งจริงๆการทุ่มลูกค้าตรงนั้นก็มันก็จะมี factor อีก factor หนึ่งหรือว่าปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่อง เงินทุนนั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าเงินทุน ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในแง่ของในแง่ของการทำอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ดีประมาณนึงนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมา balance อีกอยู่เหมือนเดิมแหละที่ไม่ใช่แค่การฟัง customer voice อย่างเดียว นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า ฟังจริงผมจะผมจะพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่อง feedback แหละเพราะว่า จริงจริงๆแล้วเราก็อ่าถ้าอย่างผมเองอ่ะเรา เรามี มีประสบการณ์มีความเจ็บช้ำในการในการ feedback มา ก็ไม่ไม่น้อยครับผมสำหรับผมเองก็ไม่น้อยนะเพราะว่า สิ่งที่เรา feedback ไปเรามองมุมมองถึงเราให้มุมมองเกี่ยวกับ มันไม่ได้เป็นข้อดีของแค่ตัวลูกค้าอย่างเดียวเพราะมันเป็นข้อดีของของตัวบริษัทด้วยหลายๆครั้งก็ feedback ก็ feedback ไปก็หายไปในอากาศก็ลอยไปหาอากาศ แต่ว่าสำหรับผมแล้วอะผมก็ยังชอบที่จะ feedback นะเพราะว่า ทุกครั้งสำหรับผมเองที่ feedback อะมันจะมี บางอย่างที่เราเข้าใจไม่ใช่แค่เข้าใจตัว ตัวแฟนคลับความต้องการของแฟนคลับที่เราสวมหมวกเป็นหลักอย่างเงี้ยแต่เราเข้าใจว่าเออถ้าเกิดว่ามุมมองธุรกิจมัน เราไม่รู้ความเราไม่รู้เขาเรียกว่าเราไม่ได้รู้ลึกในแง่ของธุรกิจที่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปถือหุ้นถืออะไรเงี้ยแต่เราต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าในแง่ธุรกิจมันจะเป็นไปได้ไหม นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอาจจะมองว่า ไม่ใช่แค่ ตัวตัวเจ้าของวงเจ้าของแบรนด์อะมองแค่ customer อย่างเดียวแต่มันต้องแง่มองทั้ง สามร้อยหกสิบก็คือ มองทั้งฟังลูกค้า ฟังเสียงของ ตัวบริษัทเองฟังเสียงของ staff ฟังเสียงของ member ที่เขาเป็นอยู่แล้วทำยังไงก็ได้ให้ มันสามารถตอบ ตอบโจทย์ธุรกิจที่ ให้กับลูกค้า ที่เขาพึงพอใจได้ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาพึงพอใจ กับ ให้ทำให้ตัวสตาฟหรือว่าคนที่อยู่ในสังกัดอยู่ในค่าย ยังคง สามารถดำรงชีวิตยังคงใช้ชีวิตยังคงปฏิบัติงานทำงานได้โดยที่ ไม่ได้พะงาบพะงาบ <laughs> ต้องผมอาจจะพูดแบบพะงาบพะงาบนะแต่ว่ามันพอน่าจะเห็นภาพเนาะ เรามองว่า เจ้าของวงหรือเจ้าของค่ายอ่ะฟังแฟนคลับ เพื่อที่จะเข้าใจ แต่ไม่ต้องทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เรามองว่าสิ่งที่ได้รับมันจะต้องถูกกลั่นกรอง นะครับเราจะต้องถูกกลั่นกรองแล้วเอาไปคิดต่อทำต่อ develop ต่อ เพื่อที่จะเอามาตอบ คำถามตอบกับสิ่งที่ ตัวแฟนคลับเขาอยากได้บางส่วน นะครับอันนี้คือสิ่งสิ่งที่ผมมองนะว่า เรา ในมุมมองของแฟนคลับเราอยากเห็นการเติบโตของค่ายเราอยากเห็นความจริงใจในการที่จะมารับฟังปัญหาแต่ว่า แก้ไม่แก้อยู่ที่ อยู่ที่วิจารณญาณของเจ้าของค่ายเจ้าของวง แต่เราก็อยากเห็นการแก้นะแต่แค่ว่าเขาแก้ได้แก้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงนั่นคือปัญหานั่นคือการตัดสินใจของค่ายแต่ละค่ายนะครับ ส่วนสุดท้ายสำหรับผมแล้วอ่ะคือ customer centric อ่ะค่อนข้างสำคัญมากนะอันนี้ผมยกแค่ customer centric อย่างเดียวนะเพราะว่า customer come first อาจจะมองแค่เป็นแค่คิดแค่ลูกค้ามุ่งมุ่งไปที่ลูกค้าอย่างเดียวซึ่งผมมองว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่คิดได้แต่ว่ามันไม่ใช่แกนหลักมันไม่ใช่กลยุทธ์ แต่กลยุทธ์จริงๆมันคือ customer centric ที่ ผมเองไม่ได้มองว่า centric แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็น centric ที่ balance ให้มันดูสวยงามกับทั้งลูกค้าเอง กับที่ไม่ใช่แค่ customer กับเป็นทาง staff centric กับแค่ organization centric ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมจะมองว่า มันสำคัญแต่ไม่ควรทำให้ธุรกิจมันถูกเปลี่ยนไปเพราะไอ้เรื่อง customer centric อย่างเดียว นะครับ เราอยากได้ ลูกค้าอยากได้ความถูกใจแต่ลูกค้า ก็ไม่อยากให้ความถูกใจที่เราได้รับมามันทำให้บริษัทค่อยๆ หายใจแบบโรยลินโรยลินไปเรื่อยๆนั่นคือ มุมมองของผมนะในแง่ของถ้าจะมองว่าเราอยากได้นั่นได้นี่แต่ ตัวบริษัทเขาสามารถไปได้รอดไหมกับในแง่ของธุรกิจกับในงานในการดำเนินธุรกิจของเขา นะครับ ผมทิ้งท้ายไว้น่าจะประโยคที่ผมรู้สึกว่ามัน ผมคิดแบบเร็วๆนะ เพราะว่าในแง่ของ customer centric มันคือ โลกแห่งการกึ่งๆ โลกแห่งการเอาแต่ใจประมาณนึงแหละ แต่สำหรับผมแล้วอ่ะ การที่ทำให้ ทุกคนพึงพอใจเป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ และไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกคนพึงพอใจ แต่ ให้ คิดอย่างน้อยคือมารับฟัง อย่างน้อยคือมี take action บางสิ่งบางอย่างที่เขาสามารถทำได้ และ สุดท้ายก็คืออย่าให้เสียงของลูกค้าเปลี่ยน วิธีเปลี่ยน passion เปลี่ยนความเป็นตัวเองของการทำแบรนด์ของการทำวง นะครับ นี่คือสิ่งอาจจะผมอาจจะมองไปถึงว่าเนี่ยคือประโยคที่ผมอาจจะฝากไว้สุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ เครียดจัง <laughs> ปกติไม่ค่อยเครียดเนาะแต่ว่า อี พี นี้ก็ อ่าพอมาเป็นลูกค้าปั๊บแล้วผมไม่ได้มองแค่ลูกค้าอย่างเดียวไง ผมมองไปแง่ของ business ที่มันต้อง operate ได้ run ได้ มันก็เลยทำให้ต้องคิดให้มันมากขึ้นกว่าเดิม ก็ไว้พบกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ ติดตามพอดแคสต์ด้านไอดอลในมุมมองธุรกิจและคอนเทนต์ได้ที่ Spotify และ YouTube charathbank